เวลาดีของสัตว์ทั้งหลายเป็นยังไง บอกดูก่อนภิกษุทั้งหลายสัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกายประพฤติสุจริตด้วยวาจา ประพฤติสุจริตด้วยใจในเวลาเช้า เวลาเช้าก็เป็นเวลาเช้าที่ดีของสัตว์เหล่านั้น เห็นไหม เวลาดีฤกษ์ดีเนี่ยมันอยู่ที่เราประพฤติกายวาจาจิตดีหรือเปล่านะ ถ้าเขาประพฤติสุจริตด้วยกายด้วยวาจาด้วยใจในเวลาเที่ยง เวลาเที่ยงก็เป็นเวลาเที่ยงที่ดีของสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นนะ สัตว์เหล่าใดประพฤติสุจริตด้วยกายสุจริตด้วยวาจาสุจริตด้วยใจในเวลาเย็น เวลาเย็นก็เป็นเวลาเย็นที่ดีของสัตว์เหล่านั้น สัตว์ทั้งหลายประพฤติชอบในเวลาใดเวลานั้นชื่อว่าเป็นฤกษ์ดีมงคลดีสว่างดีรุ่งดีขณะดียามดีและบูชาดีในพรหมจารีบุคคลทั้งหลาย เห็นไหม ดังนั้นฤกษ์ดียามดีไม่ต้องไปวิ่งหาที่ไหน มีอยู่กับตัวนะประพฤติกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริต นะทุกขณะนั้นเป็นขณะที่ดีทั้งหมดนะ นะ อันนี้เราไปวิ่งหาฤกษ์ยามเนี่ยไปที่อื่นหมดเลยเนาะอืม